เรามาเรียนรู้
สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีนะคะผู้ปกครอง สัปดาห์นี้คุณครูมนจะพาเด็กๆ ไปท่องอวกาศกันนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเด็กๆ ได้รู้จักพระอาทิตย์ พระจันทร์และโลกของเรากันไปแล้ว ในวันนี้คุณครูมนจะพาเด็กๆ ไปรู้จักดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ที่อยู่นอกโลกออกไป ที่เราเรียกกันว่าอวกาศนั่นเองค่ะ แล้วเราจะเดินทางไปยังอวกาศได้อย่างไรกันนะ เดี๋ยวคุณครูมนพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กันนะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
อวกาศแสนกว้างใหญ่ ถ้ามองไปเห็นดวงดาว ส่องแสงสุกสกาว วับวับวาว คือดาวฤกษ์ อีกทั้งมีดาวเคราะห์ งามเหมาะเจาะ เกิดดาวหาง มีดาวตก พุ่งทะยาน อีกไม่นานถึงโลกเอ่ย ในหน่วยนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปท่องอวกาศกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปท่องอวกาศกันนะคะ ในวันนี้เรามารู้จักกับโลกของเราก่อนนะคะ พื้นดินที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เรียกว่าโลกนั่นเองนะคะ โลกก็เป็นดาวเคราะห์ค่ะเด็กๆ โลกนะคะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 3 ค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ โลกมีลักษณะเป็นกลมๆ สีฟ้าๆ เขียวๆ ซึ่งโลกของเรานะคะ ประกอบไปด้วยพื้นน้ำ3ส่วน และพื้นดิน1ส่วนค่ะ และเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวนะคะ ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในระบบสุริยะนั้นมีดาวเคราะห์อะไรกันบ้าง ดวงที่ 1 ดาวพุธค่ะ เป็นดาวที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดเลยค่ะเด็กๆ และดวงที่2นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวที่สว่างมากๆเลยนะคะ ลำดับต่อไปก็คือโลกนั่นเองนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่เราอาศัยอยู่นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆ ดาวสีแดงดวงนี้เรียกว่าดาวอังคารค่ะ ลำดับที่ 5 นะคะ ดาวดวงนี้เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะเลยนะคะ เรียกว่าดาวพฤหัสบดีค่ะเด็กๆ และดาวดวงนี้ที่มีวงแหวนเรียกว่าดาวเสาร์ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรียกว่าดาวยูเรนัส และสุดท้าย ดาวดวงนี้นะคะ เป็นดาวที่มีแก๊สเยอะมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือดาวเนปจูนนั่นเองค่ะ
เมื่อเด็กๆได้รู้จักชื่อดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงในอวกาศในระบบสุริยะจักรวาลไปแล้ว แต่เอ๊ะ ถ้าพวกเราจะเดินทางไปยังอวกาศจะไปอย่างไรกันนะ เดี๋ยวพวกเราเตรียมตัวเดินทางไปด้วยกันนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะ ถ้าเราอยากจะออกไปนอกโลกไปชมอวกาศ เราจะต้องเดินทางไปอย่างไร เราจะต้องเดินทางไปด้วยยานอวกาศนั่นเองค่ะเด็กๆ และคนที่เดินทางไปในอวกาศเขาก็จะเรียกว่ามนุษย์อวกาศค่ะ เท่มากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อวกาศนะคะก็จะอยู่สูงเหนือศีรษะของเราขึ้นไปแล้วก็ต้องออกไปนอกโลกค่ะ แต่การที่เราจะไปในอวกาศไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเด็กๆ เราจะต้องเตรียมตัวอย่างดีเลยค่ะ เพราะนอกอวกาศนั้นไม่มีอากาศให้เด็กๆหายใจนะคะ เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนนั้นแบบไร้น้ำหนักค่ะเด็กๆ แม้แต่การกินก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากเลยนะคะ การอยู่บนยานอวกาศเป็นการใช้ชีวิตที่น่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ มีเด็กๆคนไหนอยากเป็นนักบินอวกาศบ้างคะ ถ้าใครอยากเป็นนักบินอวกาศก็จะต้องตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ
เดี๋ยวไปดูกิจกรรมของเด็กๆในสัปดาห์นี้กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กๆในสัปดาห์นี้ ในหน่วยการเรียนรู้ท่องอวกาศ คุณครูมนก็มีกิจกรรมใบงานให้เด็กๆทำเช่นเคยนะคะ
ในระบบสุริยะของเรานั้นมีกี่ดวง ดวงอาทิตย์
เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เลือกถ่ายรูปหนึ่งรูปกับหนึ่งใบงานกิจกรรม แล้วส่งให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกับคุณครูมนใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้า ในหน่วยการเรียนรู้ถัดไป เป็นเด็กดีตั้งใจทำการบ้านส่งคุณครู และก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีนะคะ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวคุณครูมนพาไปดูนิทานและก็ฟังเพลงกันก่อนนะคะ
ตอนท่องโลกอวกาศกับพี่โดโด อ้าว สวัสดีเด็กๆ ทำอะไรกันอยู่นะ กำลังวาดแผนที่ดาวอยู่ครับ
พี่โดโด้คะ คนนั้นเขาไปทำอะไรบนท้องฟ้าล่ะคะ
อ๋อ คนที่ทำงานอยู่บนอวกาศ เราเรียกว่านักบินอวกาศ นักบินอวกาศเหรอ
นักบินอวกาศเหรอ
ผมอยากไปเที่ยวอวกาศจังเลยครับ
ผมก็อยากไปด้วยครับ
หนูด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น พี่โดโดจะพาพวกเราไปท่องอวกาศกัน พร้อมแล้วไปกันเลย Rocket จรวด ROCKET Rocket จรวด Space อวกาศ SPACE Space อวกาศ ตอนนี้เรามาอยู่บนดวงจันทร์แล้วนะเด็กๆ
ว้าว ดูนี่สิ เรากระโดดบนดวงจันทร์ได้สูงจังเลย
ว้า
ว้าวจริงด้วย
วจริงด้วย
สนุกจังเลย
สนุกจังเลย ใช่แล้วล่ะบนดวงจันทร์เนี่ยเรากระโดดได้สูงกว่าบนโลกนะครับ พี่โดโด้ครับนั่นดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ ใช่แล้วนั่นดวงอาทิตย์
ดูนั่นสิ มีดาวหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย
นั่นเรียกว่าดาวเคราะห์ เด็กๆลองช่วยกันนับนะครับว่ามีดาวเคราะห์หมุนรอบดวงอาทิตย์ทั้งหมดกี่ดวง
1
2
2
2
3
3 4
4
5
5 6
7
7 8
8
8 ดวง
ท่องอวกาศนี่สนุกจังเลยนะครับโตขึ้นผมอยากเป็นนักบินอวกาศ
หนูด้วยค่ะ
ผมด้วยครับ
เด็กๆต้องตั้งใจเรียนและอย่าลืมดื่มนมทุกวันเพื่อเป็นพื้นฐานสำหรับอนาคตด้วยนะครับ
บนท้องฟ้ามีดาวมากมาย ดวงดาวหลากหลาย พวกเธอนั้นชื่ออะไร ส่องแสงสดสวยอยู่บนฟ้างาม ในระบบสุริยะของเรานั้นมีกี่ดวง ดวงอาทิตย์ พุธ ศุกร์ โลก อังคารพฤหัส เสาร์ ยูเรนัส เนปจูน ดวงอาทิตย์ใหญ่ส่องแสงเจิดจ้าไปสว่างให้กำเนิดชีวิต ดาวพุธดวงที่หนึ่ง ดาวเคราะห์เล็กที่สุด ดวงน้อยโคจรอยู่เรื่อยไป มีแสงที่สวยงามดวงนั้นคือดาวศุกร์สว่างล่องลอยอยู่บนฟ้า สวยสวยที่สุดมีสีสันสะดุดสีฟ้านั้นคือโลกของเรา ดวงอาทิตย์ พุธ ศุกร์ โลก อังคารพฤหัส เสาร์ ยูเรนัส เนปจูน ดาวเคราะห์ดวงที่สี่มนุษย์ดาวอังคารดวงนั้นจะมีอยู่จริงไหม ดวงโตใหญ่ที่สุดของดาวเคราะห์ทั้งหมด ดวงนั้นคือดาวพฤหัส แวววาวไม่เหมือนใครวงแหวนที่สวยงามดวงนั้นเราเรียกว่าดาวเสาร์ โคจรอยู่เรื่อยไปเธอนั้นอยู่แสนไกลก็คือยูเรนัสและเนปจูน
เด็กๆจำชื่อดาวเคราะห์ดวงไหนได้บ้างเอ่ย ลองอัดคลิปบอกคุณครูมา3ชื่อนะคะ